สวัสดีทุกคนตอนนี้เราพานิวตันมาเล่นแข่งเบย์เบลดนะคะ ที่เดอะมอลล์ ตั้นชนะมาหนึ่งรอบแล้ว อันนี้คือรอบอ๋อสองรอบแล้ว
สอง
โอเคสองรอบแล้ว ตัดคลิปให้ด้วยนะ ชีทู
โอ้ย
นี่ของตั้นสีอะไร
ตัวอะไรเนี่ย Silver Wolf
ของพี่อย่างแรงเลยอะ
แรงดิหนูพื้นลื่นไปหน่อย
นึก ดูดิของหนูจะหยุดแล้ว
ได้อยู่แล้ว
เฮ้ย
ได้อยู่แล้ว ได้อยู่แล้วตีแล้วพี่ไหม
เฮ้ยจะหยุดแล้ว <laughs> ของตั้นแพ้ เฮ้ย
โอ้โหแล้วนะ
พี่เขาอย่างแข็งน่ะ
ของพี่โคตรแข็งเลย
แรงหนูตีไม่ห่างเลย ตาย
โอเค บาย1-0 หนึ่งแต้มแล้ว
ฮะ ตัวอะไร
โอเค
โอ้ แล้ว
<laughs>
มีตัว
โอ้ย ไปเว้ย เฮ้ย โอ้ย เย้
ตีออกนี่ได้กี่แต้ม
สาม
จบเลยใช่ไหม
จบแล้วใช่สี่
ไม่ยังไม่จบมัน3-1
3-1มันต้องอีกแต้มหนึ่ง
การบัตเตอร์ลูกรัก โอ้โหฟินิกด้วย
<laughs>
ฟินิกด้วยมีทู
โอ้ย เอ้ย เฮ้ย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 
โอ้ฟินิกซี
ตัวฟินิก ฟินิกโผล่นะ
หมดแล้ว
เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่เฮ้ย
ตาเขาโตนะพี่เขาอะ
โหตั้น
ไม่ใช่ 960โลนะ
โอเค3-2
3-2ได้อีกรอบหนึ่งตั้นได้อีกรอบหนึ่งแก้ตัวอีกรอบหนึ่ง
ขอจัด จัดเบจัดเบจัดเบ
คนเชียร์ก็สนุกทุกคน คนเล่นก็สนุกเหมือนกัน
ใจหายจะคว่ำ
เปิดจะหายจะคว่ำ
ผมก็จะแพ้พี่เขาแล้ว
โชว์ก่อนหน่อยเจอ
อาโชว์ก่อน โอ้ย
จะฟินิก
เฮ้ย
ฟินิกเจอฟินิก
เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
เขาเจอฟินิกแล้ว
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
โอ้
เย้ ตั้นไหนหันมาเอ้ย ชนะ มาถือให้กระเป๋ามา โอเค โอเค ตั้นแข่งต่อนะ ตั้นยังเป็นแชมป์อยู่ เป็นแชมป์มา3รอบแล้วนะ ชนะ3รอบแล้ว
ไปเปลี่ยนไม่ได้โชว์แล้วเปลี่ยนไม่ได้
เออชนแล้วเปลี่ยนไม่ได้ลูก
3, 2, 1, go.
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
ของตั้น
เรียบร้อย
เรียบร้อย1-0โทรแล้วห้ามเปลี่ยนนะลูกเออ
แล้วเหรอโชว์แล้วห้ามเปลี่ยนลูก
ครับ
2 1 go
โห โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวแข็งเนี่ย
ตัวอะไรเนี่ย
ไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้ พี่จะล้มแล้ว
ใครหยุดก่อนอ้าวพี่หยุดก่อนหนึ่งเท่า
อ๋อพี่เขา
อ่ะ เหลือได้อีก
หนึ่งเท่าหนึ่งเท่า
หนึ่งเท่าหนึ่งเท่า
น้องจะเปลี่ยน
น้องยังไม่ได้โชว์เลยครับ โอเค
ไม่ใช่น้องมันแข่งแล้วเนี่ยน้องเปลี่ยน 2 1 go ตีไม่ออกเลยตัวนี้ โอ้โห
แต้มครบแล้ว
แล้ว
ท่านยังเป็นแชมป์อยู่ทุกคน
หนูแต่งให้เสร็จก่อนลูกเวลาแข่งอ่ะห้ามแต่งเวลาแต่งอ่ะเวลาแข่งอยู่ห้ามเปลี่ยน
เออหนูแต่งเออ ห้ามเปลี่ยน
เออแต่งให้เสร็จก่อน
โอเค
ใช่ไหมถามพี่เขาต้องแต่งก่อนใช่ไหม
แต่งก่อน
ระหว่างเออ
เวลาแข่งห้ามเปลี่ยน
โอเค
ยังไม่จบคนอ่ะห้ามเปลี่ยนใช่ไหม
ยังเป็น
บอกน้องด้วย
โอเค
เลือกมาแล้วก็โชว์เสร็จ
เออโอเคเพียวเบส
3 2 1 go shoot
โอ้ย
ตีไม่เข้าเลยอ่ะช่วยด้วย
เธอด้วย
แพ้แล้วชนะสปินเหรอชนะสปินนะสปินพี่อ่ะ แข่งสามตัวไม่ใช่เหรอ
แข่งสามตัว
สามตัวไง
โอเค
1-0
โอเค1-0
ไม่ไหวจริงๆน้องบอกไม่ไหวจริงๆอ่ะ
แรงหมดแล้วมั้ง
ร้อนเหรอ ไม่ 3 2 1 go shoot
โอ้ย
ของสนามด้วย โอ้ตัวหนักนะเนี่ย
โอ้ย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 
โอ้ย
อย่างนี้ได้กี่แต้มอย่างนี้ได้กี่แต้ม
อย่างนี้ได้กี่แต้มอ่ะ
สองแต้ม2-1ครับ
อ๋อ2-1โอเคเป็นเท่าไหร่
สองเขาหนึ่ง
โอเค
ไปเปลี่ยนไปที่สาม ตัวใหม่ด้วยตัวใหม่ด้วย
ไป
ได้เลยนะ 3 2 1 go shoot
โอ้ย
แม่โกเลมสีฟ้า
เรียบร้อย
ชนะแล้วชนะ
เย้นี่
แต่งให้เสร็จแต่งให้เสร็จ
เก็บ หาแล้วนะพี่
เต็งตัดด้วยเออตัด หนูเปลี่ยนไม่เปลี่ยนตัวใช่เปล่า
ไม่
ในกล่องมีตัวอีกวะ
นี่นะมีอันนี้อยู่ในนี้
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
เอาเราแต่งครับเปลี่ยนแล้ว
ครับ
แล้วโชว์เลือกมาตัวหนึ่ง
โอ้โห นี่มันจะตัวไหน แดงเหมือนกันจำไม่ได้
โอ้ย
แดง
ของหนูตัวน่ะเฮ้ยเฮ้ยของหนูพื้น
พี่วิ่งเกินพี่วิ่งเกิน พี่วิ่งเกิน ผมมีดาวเตอร์ ผมอาจจะชนะก็ได้แต่ว่า
อย่าเพิ่งหยิบนะไม่ต้องรีบหยิบไม่ต้องรีบ
อย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบ ของตั้นอ่ะพอตั้นหยุดก่อนโอเคหนึ่งแต้ม
1-0
หยุดก่อนเมื่อกี้
เจอดาวเตอร์
ดู โอเค
จะให้แตกเลย จะให้แตกนะ ก็ไปโอนเยอะ โดดจัด โดดนิดนึงไม่เป็นไร
ของตั้นหยุดก่อนนะ
มันโดดเกินอ่ะของหนูอ่ะ
เฮ้ยโหดเกิน
หนูโดดเกิน เตมิน่า เตมิน่า
2-0เหลืออีกทีหนึ่งตั้น
เหลือสอง
ยัง 2-0
2-0เออ2-0
มันต้องถึง4ก่อนใช่ไหมใคร
อ่ะใช่
คะแนนถึง4ก่อนชนะ
พี่ชื่อผู้ชายอ่ะพี่ชื่อผู้ชายนะคนที่ยอใส่ผู้ชาย ก็ต้องเปลี่ยนแล้ว
ไม่ต้อง พี่
ต้องเปลี่ยนแล้ว
เออพี่เขาไม่ได้เปลี่ยน
แต่ผมจะ
ชุด
พูดต่ำๆก่อน วีทูวันโก โอ้โห เกือบออก ได้ดัง
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรมีแพ้มีชนะไม่เป็นไรเลยลูก
พี่กี่คะแนนแล้วใส่สามได้สอง
3 แล้ว 2
สองสาม
3แล้ว
อันนี้3แล้วเหลืออีกแต้มหนึ่ง
ใช่ไหมน้องหรือชนะแล้ว
ไม่เหลืออีกแต้มหนึ่งป่ะ
อีกจำครับ
เหลืออีกแต้มเหลืออีกแต้ม เอ้ยอ้าวเรียบร้อยแพ้แล้วเนี่ยเสียแต้ม
ครับยังครับ
ทำไมอ่ะ
ทำไมครับ
มันออกสนามนะ
ไม่ใช่ตอนนั้นไอ้นี่มันยังไม่ได้ตีนะครับยัง
เอาใหม่เอาใหม่
โอเคโอเค
ชูครับ
โอเค
แม่ที่บ้านเราไป มีดูว่า เฮ้ย
ของตั้นตัวไหนของตั้นพื้นฟ้า
พี่จะกันได้ พี่โดนคุย โอ้ย ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวตัวไหนเป็น ชนะก็เป็นไม่ตอนท้ายผมก็ตีออก
ต้องรีบหยิบ
ตั้นน่าจะหยุดก่อนเอ้ยเอ้ย
เ
1 3 3 1 3 1คู่นี้นานเหมือนกันแฮะ โหลดโอเคตั้นแพ้แล้วโอเค
เรียบร้อย
ไปต่อใหม่
ต่อแถวใหม่
ต่อแถวใหม่ ล้มแชมป์ได้เลย หนูไปเปลี่ยนให้เสร็จก่อน
เออเปลี่ยน
แต่ผม
เปลี่ยนให้เสร็จก่อนแล้วพอแข่งห้ามเปลี่ยนลูก พอแข่งห้ามเปลี่ยนนะ เราไม่รู้กฎในสนามไง
มันใช้อันนี้เหรอเมื่อกี้มันไม่วิ่งเลย
เอ้ยโอ้โหมันถลอกขนาดนี้แล้วเหรอ ไอ้อ้วน
ตอนแรกฟินิกซ์มันตีโหดกว่านี้อีกไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
วันหนึ่ง
ก็หนูเปลี่ยน
เดี๋ยวหนู
หนูเปลี่ยนเนี่ย
จัดเบมา จัดใหม่ก่อน
นะให้นิวตันตอนนี้
อีกตัวหนึ่งหนูก็ไม่เอามา
เป็นแชมป์มากี่รอบตัวเอง
อีกอันหนึ่งก็ไม่เอา
อีก ไม่เป็นไรมันอยู่ใต้เตียงเดี๋ยวเข้าไปเก็บ
อืม อันตองเอามา
นั่นเป็นแชมป์กี่รอบ
ให้เก็บ
สี่ปะ สี่รอบ
หลายรอบอยู่
โคตรเฟี้ยวอ่ะโคตรเก่ง
สามสาม
เก่งมาก อ่ะ
เนี่ยพวกเนี้ย
หนูกดดัน
เออไม่เป็นไรเล่นสนุกเออ
ไม่เป็นไรไม่กดดันเล่นสนุกสนุกมีแพ้มีชนะลูก
เออ
หนูควรเปลี่ยน
เหมือนกีฬาที่เรามีแพ้มีชนะไม่เป็นไรเลย
เวลาจบคนน่ะหนูเปลี่ยนได้แต่เวลาแข่งอยู่ห้ามเปลี่ยน
เออห้ามเปลี่ยนนะครับ
เนี่ยก็
มันต้อง
พวกเราก็เตรียมไปลองหลายๆตัวลองหลายๆแบบ
เราจะได้รู้
เนี่ยมาเรามาแล้วลองเล่นหลายๆแบบหนูลองเล่นแบบ
เราจะได้รู้ว่าไหนมันดีมันไม่ดี
พอหนูเล่นแบบเดียวใช่ไหมคนจับทางได้เขาแพ้มาเขาก็เปลี่ยนมาสู้ใหม่
เขาก็มาสู้ เออเปลี่ยนตัวมาสู้ใหม่อ่ะ
อืม พอเขาจับทางได้ก็เปลี่ยนตัวมาสู้ใหม่
หนู
เอาตัวใหม่ดีกว่า
ใช่
เอาตัวใหม่ก่อน ไอ้นี่จากคอมโบโดน
ถือว่า
นี่อะไรเป็นอันนี้ของมันเองเหรอเป็น
ฟินิชแล้ว
ไม่ใช่หนูจากคอมโบ
อ๋ออันนี้มันดีเหรอ
ใช่อันนี้ดี มันจะตีง่ายแต่ว่าอันนี้จะหมดไวอันนี้จะหมดแรงไว
ดีดี เออป้าว่าอันนี้ใส่บอลเลย
เอออันนี้สวยดิ
นี่ใส่บอล
เออดูแข็งแกร่ง
โอเค ไหนดูสิ
เว้ยนี่
หรือว่าใส่อันแหลมๆว่าใส่
ที่ใส่ลำแหลมเพราะว่าไอ้นี่เป็นตัวป้องกันจะได้หมุนนาน
เฮ้ยพี่เขาล้มแชมป์คนนั้นแล้วตั้น อ๋อหรือว่าไปฝั่งนู้นเหรอ
มันก็วนมันไปเรื่อย
ไม่เอาหนูไม่อยาก
แล้วก็แต่งไปเรื่อยมีแพ้มี
ไหนอ่ะสามตัวไหนดูสิ
ให้หนูแต่งไอ้นี่ใหม่ก่อน
นี่อันนี้ก็มีนะ อ่ะ
ถ้าใช้
แล้วนี้มันอันเดิมของตัวไหนเนี่ยไม่คุ้นเลย
ฟินิก
อะไรไม่เอามาใส่อ่ะ
ไม่หนูจะขโมย แล้วหนูจะจัดที่กินอะไร
ลอง
อันนี้มันล้าวแล้วเหรอ
ไหน
ไม่ได้แล้ว
ก็มันกระแทกกันก็เป็นอย่างนี้แหละ
นี่มันเป็นอยู่แล้ว อันไหนดีไอ้นี่จัด
ไหนอ่ะ
นี่เอาไว้หนึ่ง
เดี๋ยวดูใส่รองเท้ามาทิ้งได้แล้วรองเท้าคู่เนี้ยไม่ให้ใส่แล้ว
พี่เขามีเป็นกล่อง
เอาใส่ไว้ในกระเป๋าได้สำรองอ่ะเวลาจะเปลี่ยนนะเปลี่ยนคนอ่ะเปลี่ยนได้เออใช่ เออสำรองสี่ตัวก็จริงๆมีห้าตัวตัวเอง
เออหนูแต่งไว้
เออ
เวลาเจอคนอ่ะ เปลี่ยนคนหนูก็สับเปลี่ยนเลือกมาสามตัวสับเปลี่ยนได้
แล้วค่อยสับเอา เออ ใช่
งงปะเนี่ย
ไม่งง
ไม่รู้
ตัวเองถือนะ ถือ
งงกระบอกอะสิ
อ่ะเอาวะ เอาวะต่อแถวแล้วนิวตันต่อแถว ต่อแถวละ
อยู่ไปเลยกลับบ้าน
ใส่ดีไหมใส่ไปในกระเป๋าเนี่ย
ไม่ต้องไปนั่งสมาธิเลยก็ไม่ได้
โอ๊ยหมาไม่ได้แต่งหน้าทุกคนวันนี้เพราะเดี๋ยวหมาจะไปทำหน้า4 โมงขอโทษนะคะ ได้ไม่ลงฝั่งนู้นเหรอ
ไม่ใช่เหมือนน้องตัวเอง
ฝั่งนู้นปะ เออเก็บไว้ในกระเป๋า หนูสับแถวป่ะเป็นเล่นฝั่งนู้นป่ะ
หนูขอเล่น
เอาเล่นฝั่งนี้โอเคโอเคเก็บไว้ในกระเป๋าก่อน
พี่
ได้ มาดูตัวให้ตั้นก่อนตัวไหนมันเทพๆบ้างวะป๊าเนี่ยน่าลองวะ อันนี้นาฬิกาปะเนี่ยเหมือนนาฬิกาเนี่ย อันนี้เราเลือกสีได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ก็สี
อันนี้คืออะไรสุ่มเหรออ๋อหรือมันมีจานมาให้เหรอหรือว่าอะไร
นั่นก็ตัวสีเขียวอ่ะ
อ๋อ อ่ะแล้วสองอันนี้คืออะไร
ก็นั่นโมเดลมันนะ
เฮ้ยป๊าป๊าวันนั้นมีตัวนี้ปะ อ๋ออันนี้มันในนี่เรามีแล้ว มันแถมที่จับด้วย อิฟ
นี่มีแค่ที่จับนะ
มันก็
นี่ซื้อชุดนี้สนามใหม่อ่ะ
ไม่เอา
3,500 3,600
อันนี้สนามโหดแน่เลย
สนามใหม่ของล่าสุดของเดือนนี้
เอาจริงปะ
อันนี้สนามใหม่มาตรฐานสนามแข่ง
สนามแข่ง ตัวไปดูลูกก่อนเขาเดินดูก่อน อันนี้สวยไหมอิม ลองป่ะ น่ะ อันนี้เรามียัง อ๋อนี่ไงเขามีโชว์อยู่ เขามีโชว์อยู่นี่ เนี่ยตัวโชว์ เขามีโชว์ให้ด้วยทุกคน เฮ้ยตัวมีหมาป่าด้วยลูกไม่เห็นมีเลย
นี่
ตัวหมาป่าลูกมีป่ะ
ไม่มี นี่
หมาป่าอันนี้ไม่มีที่ชูดเหรออ๋อมีที่ชูดด้วย อันนี้มันแถมที่ชูดมันเลย700ไง อันนี้อะไร ให้น้องดู
อันนี้สวยเลย
อันนี้เฮลใจค่ะ
ขา
อ๋อเฮลไซด์น้องบอกเฮลไซด์
อ๋อ อ๋อ
แล้วมีเฮลขวาป่ะน้อง
เฮลไซส์ไซส์ไม่ใช่ซ้ายเดี๋ยวโถ
ไม่หรอ
ป๊าป๊ามันกวนเด็กอ้าวหนูไม่ไปต่อแล้ว
ตัวนี้สวยดีนี่
นี่
ซิลเวอร์วูฟนี่
ตัวนี้สวยตั้นดูดิ
ซิลเวอร์วูฟ
ไหนซิบูไม่ดี
อ้าว
เอ้า
นี่เออเนี่ยนี่
พูดไปเรื่อยอ่ะ
ตัวนี้
อย่าไปมองว่าตัวไหนไม่ดีลูกแต่ตัวมันก็ดีหมดนะ
ตัวใหม่ตัวนี้
เนี่ยแรนดอมบุ๊กเกอร์
มีตังค์เท่าไหร่ในกระเป๋ามีตังค์เท่าไหร่ อ้าว
หนูจะเอา
ตัวนี้มันมีตัวชูดไงแล้วเรามีตัวชูดแล้วหนูจะเอาตัวชูดเหรอ ไปแล้วหนูไม่เข้าแถวอ่ะจะได้แข่งไหมอ่ะ
ไหนตัวนี้ก็ตัวที่อยู่ใต้เตียงไง
อ๋อเหรอ ตัวที่อยู่ใต้เตียงอะ
อ๋อแต่อยู่ใต้ตัวใต้เตียงคนละรุ่นกันใช่ไหม อันนี้อะไร global
เราต้องเอาไปเก็บก่อนเอาไป
ยังไม่ถึงตายไข่อีกเหรอ
ไม่ต่อแถวจะได้แข่งไหมอ่ะ
เกี่ยวคือตัวนี้
อ๋อ
นี่อ่ะโกเลมเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
โกเลม
ดีเหรอ
มันก็ดีหมดมันก็น่า
มันต้องลองเหรอนะเอามาประกอบกันเปลี่ยนกัน
มันก็น่ารักหมด
ไปแล้วออกสนามไปแล้ว ก็ไว้ข้างนี้บ้างดินี่ไงฝั่งนี้ก็มีกระเป๋าอ้วน
งั้นเดี๋ยวหนูเอาตัวเปลี่ยนไปข้างนี้แล้วกัน
เออนี่ไว้กระเป๋านี้นี่มีกระเป๋านี้ นี่กระเป๋านี้เออโอเค
ผมมันใส่ไม่พอ
ใส่พอสองตัว หลุดไหมนั่นน่ะ
ต้องใส่
ใส่กระเป๋า อ่ะต่อแถวก่อน เดี๋ยวพาไปสะพานเหล็ก ไปปะ ไปเลือกซื้ออ่ะ มันมีตัวโหดๆเต็มเลยนะพี่แฟรงค์บอก เพื่อนหมามาบอก
อยากได้ข้างบนมากกว่าให้สุดแล้ว
เออมันเป็นสนามใหม่ตั้น มันเป็นสนามใหม่
คือมันจะเปลี่ยนกัน